วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การสอบสามัญวิศวกรนะครับ ในส่วนของวิศวกรโยธานะครับ อันดับแรกนะครับ การเขียนผลงานยื่นขอสามัญวิศวกรนะครับ หลักการง่ายๆในการพิจารณาของสภาวิศวกรนะครับ ในการเลื่อนระดับจากภาคีวิศวกรเป็นสามัญวิศวกรก็คือเราต้องทำงานนะครับ เกินขอบเขตอำนาจของภาคีวิศวกรนะครับ โดยอยู่ภายใต้การกำกับและควบคุมของสามัญวิศวกรหรือวุฒิวิศวกรนะครับ อันดับแรกเราต้องเข้าใจใน ขอบเขตงานของแต่วิศวกรแต่ละระดับก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง โดยสามารถโหลด ดูได้ในข้อบังคับสภาวิศวกร ว่าด้วยหลักเกณฑ์และคุณสมบัติของผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรควบคุมนะครับ เพื่อจะดูว่า งานอะไรบ้างที่เกินขอบเขตของภาคีวิศวกรบ้างนะครับ
ครับ นี่ก็เป็นข้อบังคับสภาวิศวกรว่าด้วยหลักเกณฑ์และคุณสมบัติของผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมแต่ละระดับของสาขาวิศวกรรมโยธา พ.ศ. 2551 นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆไปอ่านและก็ทำความเข้าใจ นะครับ เกี่ยวกับข้อบังคับสภาวิศวกร เพื่อที่จะได้ทำผลงานนะครับ ให้ตรงกับ ข้อบังคับนะครับ แล้วก็เตรียมตัวสอบสัมภาษณ์นะครับ ครับนี่เป็นตัวอย่างตารางนะครับ สรุปขอบเขตและความสามารถ แบ่งตามประเภทงานนะครับ ยกตัวอย่างเช่น งานอาคารนะครับ งานออกแบบและคำนวณนะครับ ภาคีวิศวกรเนี่ย สามารถออกแบบและคำนวณได้ที่ความสูงไม่เกิน 4 ชั้น หรือชั้นใดชั้นหนึ่งมีความสูงไม่เกิน 5 เมตรนะครับ ถ้าทำมากกว่านี้ถ้า ต้องอยู่ภายใต้ การควบคุมของสามัญหรือวุฒิวิศวกรนะครับ แล้วก็งานควบคุมการสร้างหรือการผลิตก็เช่นเดียวกันนะครับ ภาคีวิศวกรสามารถควบคุม การสร้างได้ที่ความสูงอาคารไม่เกิน 8 ชั้นนะครับ ถ้าทำเกินกว่านี้นะครับ ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของสามัญหรือวุฒิวิศวกรนะครับ
ครับขั้นตอนที่2นะครับการเริ่มต้นเขียนนะครับ โดยที่เราก็เข้าไปในเว็บสภาวิศวกรนะครับ ในหัวข้อขอเลื่อนระดับเป็นสามัญวิศวกรนะครับ โดยเอกสารที่ต้องใช้ในการยื่นก็มีดังนี้นะครับ หัวข้อที่3นะครับเป็นประวัติของการประกอบวิชาชีพวิศวกรรมของเรานะครับ ก็เราก็ระบุนะครับหน้าที่การงานลักษณะการงานที่เราได้ทำมานะครับ รวมทั้ง ระบุรายละเอียดงานที่ได้ทำจริงนะครับ ให้ชัดเจนว่าเราได้ทำอะไรมาบ้าง
ครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างประวัติการประกอบวิชาชีพวิศวกรรมนะครับ ตัวตารางก็เราก็จะต้องกรอกนะครับ ตัว ข้อมูลต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น วันที่เราประกอบวิชาชีพนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็ตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับ ในตำแหน่งวิศวกรนะครับ ลักษณะงานที่ทำนะครับ อย่างเช่นมีการสำรวจ การวางแผน การออกแบบการคำนวณทางวิศวกรรมนะครับ อันนี้เราก็ต้องใส่ดีเทลรายละเอียดให้ครบตามตารางนะครับ
ครับในส่วนของหัวข้อที่4นะครับบัญชีแสดงผลงานและปริมาณงานนะครับ
ครับนี่เป็น บัญชีแสดงผลงานและปริมาณงานใน การประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมนะครับ เพื่อขอเลื่อนระดับนะครับ ปัจจุบันมีการปรับแบบฟอร์มนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างแบบฟอร์มเดิม ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ให้เพื่อนๆลองเป็นตัวอย่างนะครับ อันดับแรกก็จะเป็น รายละเอียดของงานนะครับ เราจะต้องใส่ชื่อโครงการนะครับ แล้วก็ ลักษณะรายละเอียดของโครงการทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ว่าขนาดกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ เป็นยังไงบ้าง เป็นอาคารเหล็กรูปพรรณหรือเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ฐานรากเป็นแบบไหน เป็นฐานแผ่นหรือใช้เสาเข็มนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดโครงสร้างในส่วนต่างๆ เช่น ช่วง คานกว้างยาวเท่าไหร่ นะครับ เป็นต้นนะครับ อันนี้เราพยายามใส่รายละเอียดให้ครบนะครับ ให้มากที่สุดนะครับ ต่อมาเป็น วันเริ่มแล้วก็แล้วเสร็จนะครับ ว่าโครงการของเราเนี่ยเริ่มเมื่อไหร่แล้วเสร็จเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ช่องต่อมาจะเป็นลักษณะที่ปฏิบัติงานตามกฎกระทรวงนะครับ ก็ซึ่งจะมีทั้งหมด 6 งานนะครับ อย่างเช่นงานออกแบบและคำนวณนะครับ งานวางโครงการ งานควบคุมการสร้างหรือการผลิต งานพิจารณาตรวจสอบ งานอำนวยการใช้ และงานให้คำปรึกษานะครับ ลักษณะงานที่เราปฏิบัติงานเนี่ยเป็นไปตามกฎกระทรวงลักษณะไหนนะครับแล้วให้เราใส่ไปนะครับ อย่างเช่น ตรงนี้ก็เป็นงานควบคุมงานก่อสร้างนะครับ ต่อมาเป็นขอบเขต อำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบนะครับ ในโครงการนี้นะครับ เราได้รับมอบหมายให้มีหน้าที่รับผิดชอบในส่วนใดบ้างนะครับ แล้วก็ใส่ รายละเอียดของหน้าที่ความรับผิดชอบของเราลงไปตัวอย่างให้เป็น เช่นเราได้ทำหน้าที่ควบคุมงานและการตรวจสอบอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ใส่รายละเอียดไปนะครับ ช่องต่อมานะครับเป็นผลของงานนะครับ โครงการของเราเนี่ย มีปัญหาอะไรไหมนะครับ เราสามารถใส่ในช่องนี้ได้แล้วเราแก้ไข ปัญหาเหล่านั้นยังไงนะครับ มีอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นเราสามารถ ใช้เทคนิคอะไรในการแก้ไขปัญหา อันนี้เราก็สามารถใส่เพิ่มเติมในส่วนของผลงานของเราได้ หรือว่างานของเราเนี่ยแล้วเสร็จถูกต้องตาม แบบรูปแล้วก็ข้อกำหนดนะครับ อันนี้เราก็ใส่ ในช่องนี้ไปได้นะครับ ต่อมาเป็นบันทึกแล้วก็รายชื่อ ผู้รับรองนะครับ อันนี้ก็เราก็ต้องให้ สามัญวิศวกรหรือวุฒิวิศวกรนะครับ รับรองว่าสิ่งที่เรา กรอกข้อมูลลงไปเนี่ย เราได้ปฏิบัติ หน้าที่ตามความเป็นจริงที่รายงานนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเบื้องต้นให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ
ครับสำหรับหัวข้อที่5นะครับรายงานผลงานวิศวกรรมดีเด่นนะครับ เพื่อนๆก็คัดผลงานมาจากบัญชีแสดงผลงานและปริมาณงานนะครับ เป็นงานที่มีผลงานโดดเด่นนะครับ แล้วก็นำมาเขียนรายงานนะครับ ซึ่งหัวข้อที่แนะนำในการเขียนรายงานก็มีดังนี้ครับ อย่าง ผลงานของผมนะครับ งานแรกก็จะเป็นงานควบคุม ทางยกระดับนะครับ ส่วนงานที่2เป็นงานควบคุม งานก่อสร้างอาคาร 28 ชั้นนะครับ อันนี้เราควรจะมีผลงานที่เด่น ที่ให้ท่านอาจารย์นะครับ แล้วก็สภาวิศวกรพิจารณา โดยท่านอาจารย์ที่มาสัมภาษณ์เรานะครับ จะถามในคำถามที่เกี่ยวกับผลงานในส่วนของรายงานตัวนี้เป็นส่วนมากนะครับ ครับในส่วนของการสอบสัมภาษณ์นะครับ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆว่าก็ขอให้เตรียมตัวในส่วนของวิชาการนะครับ ด้านวิศวกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็ให้ศึกษารายละเอียดผลงานที่เราขอยื่นไปดีๆนะครับ อาจารย์ท่านก็จะถามในส่วนของ ผลงานของเราที่ยื่นไปนะครับ ว่าเราได้ทำจริงไหมรู้จริงไหมนะครับ แล้วสามารถมีแนวทางประยุกต์กับหลักการทางวิศวกรรมได้ยังไงบ้างนะครับ ครับวันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์การสอบสามัญวิศวกรของวิศวกรโยธานะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับ เพื่อนๆนะครับ ที่สนใจในการจะสอบเลื่อนระดับจากภาคีวิศวกรเป็นสามัญวิศวกรนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับ JingJoe Construction ด้วยนะครับ สวัสดีครับ